เก่งเก่ง เนาะ สะใจไปเลยนะ ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ตับแล้วมื้อเนี่ย
จุ๊ตับ
เออ
ผู้ใดเว้าแทรกคือนี้
ข่อยล่ะ
ตากล้อง
เออ
เอา
จุ๊ตับแล้วมื้อเนี่ย
จุ๊ตับ
แม่น
เอา เพี้ยนี่บ่ต้องลวกเลยว่ะ
บ่
เอาคนๆ เลยติ บ่ต้องกกต้อง
ใส่สองอันพร้อมนะ
โอ้ย อย่าเฮ็ดแฮงในตาข่อยเด้พี่
โอ้ย ซิกแม่นเนาะ
ซิก ซิก
บ่เป็นหยัง
อันนั้นสีคล้ายคลึงกันอยู่ติ
คนเลยอ้วน
ถู
โอ้ย ตับแม่นเนาะ ตับล้วนๆ เลยตัวน่ะ
แม่น
เอา อันนี้จะใส่หลายๆ
เอาละ ไอ้ เอาละ
บ่แม่นข้าวคั่วดิน้อง
บ่
เพี้ยหอมมา หอมขนาดเพี้ยนะ
เอา อันนี้ผงบด
ข้าวคั่วพี่ น้ำเค็ม
น้ำเค็มใส่ลงไปแบบค่ำๆ แบบมืดๆ นี่ละมื้อนะ
แบบ เจ้านี่ก็ใส่แบบค่ำๆ นี่ดี
อันไหน
เออ นี่
บ่ให้คนเห็น บุ้ย ซิกกะเดี๋ยวโซซิกเบิ่งจักบาทเบิ่งก่อนนะ บุ้ย ซิกกะยังเป็นซิกคือเก่าเนาะ
ที่แรกเนาะ
เอา หอม
ปาด
โอ้ย เป็นจังได
ถืกบาดขึ้นแล้ว
ข้าวคั่วมันขึ้นดังไอ้วัน
บ่แม่นพริก พริก พริก
ข้าวคั่วมีส่วนไร
เอา โอ้ จังเป็นจัง เข่งเป็นเข่ง ซิกเป็นซิก ตับแม่เนาะ แบบเข่งๆ เลยตัวน่ะ
มาเอาเลย
จุ๊ตับแบบเข่งๆ มา เด็กละมื้อเนี่ย
ค่ำแล้วบ่
เออ แน่เราอยากอะ
สดๆ ตัวไหน
ดูเพีย เพียของแท้
แต่ว่าตอนตับมันจะ มันคุ้นเลยเนี่ยพี่
100 คูณ 100
บ่
100 คูณ 100 บ่เหรอ
เออ ซื้อเลขบ่ถืกได้ 100 คูณ 100 อะ
เออ
ตับตัว
แต่วันนี้ซิก ซื้อตัวใดก็ซิก
02 เลย
02 ลุยไป
บ่ลุยน้อง
แต่หามเบิ่งมันใกล้กันบ่
โอ้ ต้องเฝ้าได้ อยากกันดิ
แนบให้เอาเข้าเลย
เบา
เออ
ตักสุดเลยอย่างไอ้ตุ่มเขาป่ะ อุ้ย ใส่อีก มัน 100 คูณ 100 ตัวไหน ตอนตับเนี่ย
หวานจ่วยเลยเนาะ
เสียงยำเลยกึบกึบดีแล้วพี่ โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น เบาอยู่
ใจเย็นน้อง อยู่ไกลน้ำ
อยู่ไทยดิ
ขัดสนดีๆ กันเด้อ
น้ำปลาที่แค่ขัดก้อนนั่นดิ
เดี๋ยวลองมาลงก่อนตัวเนาะ ยังเกิด เกิดก่อนตัว ตรงนั้นเถอะ เนี่ยของแท้
โอ้ ตัวกินตับตัวนี้
ขอสวดก่อนเถอะเว้ย
อู้สดบ่ไอ้ อู้ซิกเขาเนาะเจ้าเนาะ
เขาก็เย็นแต่ว่าเอ็นน้อยวะเนาะ
คอยไว้ที่พี่เอ็นใหญ่เลยพี่
ใหญ่บ่เกี่ยวน้อง
บ่ มันอยู่ที่ลีลาบ่ให้ อยู่ที่ลีลาบ่ให้เนาะ
อยู่ที่หยังน้อง
ความที
ความที่บ่ได้น้อง
บอกว่าเฝ้าสวนกับเฝ้าอยากเข้าไปมึง
ไปไกลแล้วเหมือนกันนะ
เว้าถึงความทีกับบ่ได้น้อง
เออ
ความทีแบบเงียบ
ทีแบบเงียบๆ สามเทีย
สามเทียฮะนาทีหนึ่ง
ลุยอะ เอา เสียงโดดเนี่ยที่เห็นบ่ไกลอะ สีหัวแล้วแล้วบ่
เลี้ยวแล้ว
ความเร็วเป็นของปีศาจ
เออ
โอ้โห
โอ้เสียงสดแล้วมันต้มไก่ไป
ฮะ ลูกหอมมือ
จังเป็นจังเนาะ
เบียกคิงๆ จุงน้องได้ ให้น้องเด้อ
สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอย่าเฮ็ดอีหยังแบบเก่งๆ ลองว่ามาเบิ่งอันนี้จงไว้ตะกล้องกัน มาเฮา หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันน่ะลงศูนย์เบิ่งกันน่ะน้อง
โอ้ยอย่างนี้ขาคอได้พี่
โอ้ยต้องนี่พร้อมเด้
บ่พัน
แม่นเหลียเนาะ
ศอกซิกับหน้านี่อยากแน่อยู่
เอาบ่เลิกลุยด้วยกันตัวพี่
บ่
นี่ กล้องเบิ้ง
แต่ก็เป็นนักมวยซิกนะ
ต้องพันผักหอมใส่ดิ
หอมพันอย่างไร
หอมพันตับ
มึงรู้
โอ้ปาด
โอ้เข่งเป็นเข่ง
นี่ละ
เอาผู้เดียวก่อนผู้เดียวก่อน
บ่ต้องชนกันดิทีดิ อ๋อนั่นคือมีแนวพันน้ำน่ะ
เอานี่ไง
ฮะ เว้ยบ่เป็นหยังไอ้บ่พันเนี่ย
สุดยอดแบบอย่าบอกใครกันเลยทีเดียว
เก่งเก่ง เนาะ ไอ้เบ้ยมา